สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมเซลเมนนะครับจาก Royal Enfield พระราม 2 by MF นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรุ่น Classic 500 นะครับคือสีนี้นะครับคือสี Gunmetal Grey นะครับหรือสีเทาด้านนั่นเองนะครับความเป็นมาของเจ้า Classic 500 นะครับก็คือเป็นหนึ่งในตำนานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกของจักรยานยนต์นะครับซึ่งได้รับอิทธิพลการออกแบบในสไตล์วินเทจหลังจากช่วงสงครามโลกนะครับคลาสสิก 500 นะครับคือมอเตอร์ไซค์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสุนทรียภาพนะครับและการเดินทางที่มีสมรรถนะเครื่องยนต์ที่เพียบพร้อมลุยกับทุกสภาพถนนและ เจ้าคลาสสิก 500 เนี่ยนะครับก็ได้รับพันธุกรรมเป็นมรดกตกทอดนะครับจากเจ้าบูเลต500 นะครับในปี 1932 นะครับเจ้าคลาสสิก 500 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญเลยของ Royal Enfield นะครับซึ่งอยู่ในสายการผลิตมาอย่างยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับส่วนการขับขี่นะครับก็คือในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันหรือการท่องเที่ยวนะครับหรือแม้แต่เส้นทางที่มีทางลาดชันนะครับเจ้าคันนี้สามารถลุยไปได้อย่างสบายๆเลยครับผมในส่วนของ เครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันให้ดูเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงด้านหน้ารถกันเลยนะครับก็ในช่วงของไฟหน้านะครับก็ เป็นรูปแบบของในสไตล์วงกลมนะครับมีแก๊ปไฟหน้าให้ด้วยนะครับก็มีหลอดไฟเป็นฮาโลเจนนะครับมา ดูมาที่ล้อเลยล้อหน้าของเราเนี่ยครับขอบ 18 นะครับมีเบรก ABS ให้ด้วยนะครับในสำหรับเจ้าตัว Euro 4 นี้นะครับมาส่วนของถังน้ำมันนะครับก็จะมีความจุอยู่ที่ 13.5 ลิตรนะครับเหมาะแก่การเดินทางไกลได้อย่างสบายๆเลย แล้วก็มาที่เครื่องยนต์นี้นะครับเป็น 1 สูบ 4 จังหวะนะครับก็ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ก็คือเป็น overhead นะครับเป็นเครื่องยนต์ในก้านกระทุ้งครับ มีความจุอยู่ที่ 499 cc นะครับมีแรงม้าอยู่ที่ 20.3 แรงม้าที่ 5,250 รอบต่อนาที และมีแรงบิดอยู่ที่ 41.3 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,000 รอบต่อนาทีครับผมก็มาดูที่เบาะกันเลยเป็นเบาะอานม้านะครับเป็นเบาะอานม้ามาให้แล้วและสำคัญเลยรุ่นนี้มีเบาะท้ายแถมมาให้ด้วยนะครับก็มาที่ส่วนของล้อหลังกันเลยนะครับก็เป็นขอบ 18 เหมือนเช่นเดียวกับล้อหน้านะครับมี ABS ให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของโช้คอัพนะครับก็สามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับกันเลยทีเดียวนะครับระยะการยุบตัวอยู่ที่ 80 มิลลิเมตรนะครับในส่วนของความสูงจากพื้นนะครับถึงตัวรถนะครับอยู่ที่ 140 มิลลิเมตรนะครับในลักษณะของท่านั่งของเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูเลยนะครับก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับมีท่านั่งที่สบายนะครับก็ท่านั่งหลังตรงนะครับก็ขับทางไกลได้อย่างสบายเลยไม่มีปวดหลังแน่นอนแล้วด้วยเบาะที่มีสปริงซับ อยู่ด้านล่างนี่ครับก็ให้ความนุ่มนวลนะครับเนี่ยผมลองเด้งดูก็มีความนุ่มอยู่นะครับก็ รองรับกับเจ้าเครื่องยนต์ overhead นี้ได้อย่างสบายเลยนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตลงรถก่อนนะครับโดยรวมของเจ้าคันนี้นะครับก็ได้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาผสมผสานกับเจ้าคลาสสิก500 ด้วยนะครับก็สามารถขับขี่ได้ทางไกลได้อย่างสบายเลยหายห่วงนะครับสำหรับราคาคลาสสิก500 รุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ 196,800 บาทนะครับก็ดาวเริ่มต้นนะครับที่ 9,860 บาทนะครับก็ผ่อนสบายๆเลยนะครับ 4,360 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ ในส่วนของการรับประกันนะครับก็จะมี warranty ให้ 2 ปีหรือ 20,000 โลนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ผมได้เลยนะครับหรือโทรมาที่ 0860077888 นะครับหรือติดต่อได้ที่ Facebook นะครับที่เพจ Royal Enfield พระราม 2 by MF นะครับในส่วนของโชว์รูมนะครับก็ซึ่งลูกค้าได้ inbox เข้ามาถามกันเยอะมากเลยนะครับว่าโชว์รูมตั้งอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนของพระราม 2 นะครับนี่ผมก็จะมา แจ้งรายละเอียดให้เลยนะครับก็คือวิ่งจาก ขาออกจากกรุงเทพนะครับวิ่งมาตรงถนนพระราม 2 ครับวิ่งมาทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับจะเจอกับตลาดทะเลไทยนะครับแล้วเราก็จะยูเทิร์นมายูเทิร์นที่สะพานท่าจีนนะครับแล้วก็จะเลยตลาดทะเลไทยมาประมาณ500 เมตรนะครับก็จะเจอศูนย์ Royal Enfield พระราม 2 นะครับตั้งอยู่ริมถนนเลยนะครับคือเห็นเด่นเลยครับเราจะติดถนนฝั่งขาเข้าของกรุงเทพนะครับก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนครับผมในส่วนของวันนี้นะครับผมนะครับเซลเมนนะครับก็ขอลากันไปก่อนครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นรุ่นไหนสีไหนนะครับแล้วก็โปรดติดตามได้ที่เพจ Royal Enfield พระราม 2 by MF นะครับขอบคุณมากนะครับ